สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ หลังจากที่เรา ห่างกันไปนานนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาในการทำคลิป วันนี้เราก็จะมา ดูว่าการ เพาะเห็ดนี้ เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่เราได้ซื้อมาเริ่มนำมาไว้ที่ ซุ้มนะครับ อันนี้ไม่ใช่ โรงเรือนนะครับโรงเรือนนี้ต้องใหญ่กว่านี้ครับ อันนี้เป็นซุ้มครับที่ทำขึ้นมาครับ เราก็จะพาดูภายนอกก่อนนะครับ มันก็จะมีท่อ PVC นะครับ สำหรับที่เราจะนำสายยาง ใส่เข้าไปนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ มันก็จะเป็นสปริงเกอร์อยู่ข้างบน แล้วก็มีสแลมครับสแลมปิดรอบ แล้วก็มีหลังคามุงด้วย ไผ่นะครับ ไผ่ครับ นี่ก็จะมีตะข่าย กันล้อมรอบด้วยนะครับ อาจจะมี สัตว์ ต่างๆเข้าไปครับ เป็นการป้องกันไว้ก่อนครับ เนื่องจากว่า อยู่ใกล้กับสระน้ำนะครับ ทีนี้ก็ รอบๆนะครับ ก็จะเป็น แสลมคลุมครับ แล้วก็มีตะข่ายเขียวนะครับ ปิดคลุมด้วยครับ รอบครับ เนื่องจากว่าที่ต้องเอา หญ้าไผ่นี่ครับ ปิดด้านบนและด้านข้างนี้ก็เพื่อว่า จะให้มีความชื้นนะครับ เห็ดจะได้เจริญ งอกงามดีครับ ที่เขาว่ามานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดเข้าไปดูนะครับว่า หลังจากที่เราได้ นำมาวางเรียง กัน ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วว่าเห็ดนี่จะเป็นยังไงนะครับ เปิดครับ เปิดเข้าไปดู ก็เริ่มมีนะครับ ป่าปลายขึ้นมาครับ เห็ดนางฟ้าครับ มีช่อใหญ่เลยนะครับ เกิดก่อนครับ ก้อนอื่นๆก็กำลัง ทยอย เกิดขึ้นมานะครับ ก็ประมาณ100ก้อนนะครับ ก็ซื้อใน ท้องถิ่นที่ อยู่นี่นะครับ สังเกตดูว่า ก้อนที่ เห็ดที่เกิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีสีขาว เต็มนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีสีขาวเต็มครับ อื่นก็รอ เดือนให้เต็มครับ ก้อนอื่นนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็น ตะข่ายเขียวแล้วก็มีสปริงเกอร์ครับ สำหรับให้น้ำ หยดลงมานะครับ หน้าร้อนนี่ก็ต้องรด บ่อยหน่อยนะครับ 3-4 ครั้งครับ เห็ดนี้ต้องการความชื้นครับ ด้านล่างก็จะเป็น เอาทรายรองนะครับทรายรองไว้ ทรายครับ ก็ ลองทำดูครับ ว่างๆนะครับ นี่ก็เป็นการทดลองนะครับเพิ่งทำครั้งแรกครับ ก็ผลที่ได้ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ รอติดตาม ต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับที่ เสียสละเวลาในการรับชมนะครับ หวังว่าคลิปต่อๆไปก็จะนำเสนอมาใหม่ให้อีกนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ